เราเรียกพิธีนี้ว่า พิธีวิสาขบูชา หมายถึงเหตุการณ์แห่งวัน วิสาขปุรณมี คือวันเพ็ญ เดือนวิสาขะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเพ็ญ เดือนวิสาขะ อย่างนี้ก็มีหรือจะเรียกว่าเหตุการณ์ แห่งการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานอย่างนี้ ก็ได้ เพราะเราถือกันว่าเหตุการณ์ทั้งสามนั้นมีในวัน วิสาขปุรณมี ถ้าเพ่งเล็งถึงกาลเวลาเป็นหลักก็เรียกว่า เป็นเหตุการณ์แห่งวันวิสาขปุรณมี ผู้ที่ยึดถือในทาง เวลา ทำนองนั้นก็ถือเป็นเวลาหรือกาละ ที่ขลังที่ศักดิ์สิทธิ์ ไปแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ผิดหลักพระพุทธศาสนา เรื่องขลังเรื่องศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับกาลเวลาเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับบุคคล เป็นต้นนั้น ไม่มีในหลักพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาถือหลักเกณฑ์ที่สิ่งต่างๆต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ที่เรียกกันว่ากฎอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นความที่มีสิ่งนี้สิ่งนี้ปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นถ้าดูถึงเหตุการณ์วันวิสาขปุรณมี ก็มีเหตุปัจจัยต่างๆครบถ้วนบริบูรณ์ที่ ทำให้ เกิด การประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันนั้น เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาตามธรรมชาติโดยแท้ ถ้าใครจะมาถือเป็นวันขลังเป็นวันศักดิ์สิทธิ์พิเศษ อย่างนี้ เขาก็ถือได้ แต่ว่ามันไม่ใช่หลักพระพุทธศาสนาเลย พระพุทธศาสนาไม่เกี่ยวกับขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกี่ยวความขลังหรือความศักดิ์สิทธิ์มันก็เป็นเรื่องไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสตร์พุทธศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์ไม่ต้องมีขลังมีศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลืออะไร พระพุทธศาสตร์นั้นเป็นวิทยาศาสตร์